สวัสดีครับเพื่อนนักหมากรุกทุกท่าน วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวิดีโอแนะนำการใช้ โปรแกรมแบบคร่าวๆนะครับ มีหลายท่านครับที่ เล่นหมากรุกในเว็บของ playok นะครับ แล้วอยากจะนำเกมที่เราเล่นๆเนี่ยหรือเอาเกมที่เราชื่นชอบของเพื่อนๆเนี่ย โหลดมาเก็บไว้ดูในคอม เราจะมีวิธีการอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้ว ก็สามารถโหลดได้จากเว็บเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย มันจะไม่สามารถ มีโปรแกรมมาเปิดได้ ถ้าเราไม่รู้วิธีการ ผมได้ เนี่ย อัปโหลด ไฟล์เข้าไปละ แล้วก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนๆได้โหลดกันละ สามารถเข้ามาโหลดได้เลยนะครับ เนี่ยกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ปุ๊บ ก็โหลดมา <coughs> พอโหลดมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อนี้ครับ playok offline นะฮะ เพื่อนๆลองกดเข้าไปดู ในนี้มันก็จะมีอยู่3อัน ซึ่งต่อไปเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าคืออะไรบ้าง playok PGN2 เนี่ยก็คือหมายความว่า เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการแปลงนะฮะ แปลงค่าจาก text file ที่ได้จาก playok.com เนี่ย เพื่อให้เป็นไฟล์ในรูปแบบของ PGN นะครับ สกุล PGN ไฟล์เพื่อที่จะมาเปิดกับโปรแกรมนี้ Winboard นี่ นะฮะ ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกับโปรแกรมตัวนี้นะครับ ทางนี้ โอเค นี่เราพักไว้ก่อน ทีนี้ เราจะโหลดเกมจาก playok ได้อย่างไร เรามาดูกันเลยครับทีละขั้นตอน มาที่เว็บนะครับ เข้าไปในชื่อที่เราต้องการ อันนี้ผมขออนุญาตคุณ นะฮะ BPC แล้วนะครับผม ก็ลองดาวน์โหลดตรงเนี้ย เราจะเห็นได้ว่ามีบันทึกเกม มีผลอะไรต่างๆ แล้วต่อท้ายของแต่ละเกมเนี่ย ก็จะมี TXT เห็นไหมครับ ตัวอักษรสีเทา ซึ่งก็คือเกมนั้นๆนั่นเอง แต่ทีนี้มันจะบอกแค่เกมเดียวครับตรงนี้ เราสามารถโหลดตรงนี้ทีละเกมก็ได้ หรือ ตรงนี้ครับให้ง่ายและดีที่สุดคือดาวน์โหลดเกมเป็นไฟล์ text เนี่ย ทั้งหมดเลยที่เขามีอยู่ในภายใน 6 เดือนที่เขาเล่นเนี่ย สามารถกดเข้าไป ครับ กดโหลดเข้าไปได้เลยครับ เนี่ยมันก็จะมีให้เราบันทึกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็เก็บ พอเก็บแล้วเนี่ยมันก็จะได้ไฟล์อย่างที่เราบอกเลยครับ BPC ก็จะมาตรงนี้นะฮะ ข้างในก็จะเป็นไฟล์ text document เลยครับ ข้างใน เป็นไฟล์ text ธรรมดาครับ เป็นตัวอักษรธรรมดา นะฮะ ไม่สามารถที่จะ เปิดเล่นได้นอกจากว่า เดินเล่นแบบแมนนวลก็คือว่าดูโค้ดเนี่ย แล้วก็เดินจากกระดานจริง ซึ่งมันเสียเวลาครับ มาดูวิธีการดีกว่า อ่ะ นี้เราได้ text file มาแล้วเนี่ย ก็กลับไปที่โปรแกรมที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้ มาที่ POK playok PGN นี่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ จะขึ้นหน้าต่างมาให้เราสร้าง PGN แล้วกดสร้าง PGN ทีหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราเลือกเนี่ย นะครับ ให้เราว่าเราจะแปลงไฟล์อะไร ก็คือเมื่อกี้นี้แหละครับโฟลเดอร์เมื่อกี้ที่เราโหลดเข้ามาเนี่ย payok เนี่ยนะครับ ไปชื่อที่เราโหลดมาเมื่อกี้ BPC หรือชื่อใครก็แล้วแต่เนี่ย ตัวนี้ยังเป็น text file อยู่ใช่ไหมครับ เราก็เลือกไฟล์ text file นี่แหละครับ กดครั้งหนึ่งแล้วก็กด open ครับทำงานไม่ถึง ไม่กี่อึดใจทำงานถ้าไฟล์เล็กๆเนี่ยก็ ไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำครับ จะขึ้นหน้าต่างทำงานเสร็จแล้ว กดโอเคครับ ทีนี้เราก็ปิดไป ทีนี้เรากลับไปที่โฟลเดอร์ BPC ครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า เนี่ย แต่เดิมจะมีคำว่า text file text document เนี่ย ตอนนี้เราจะมีเพิ่มมาเป็น PGN file ละ ซึ่ง PGN file ตัวนี้แหละ เราจะเป็นไฟล์ที่เอาไว้ใช้เปิดกับโปรแกรม Winboard นะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ กลับมาที่โปรแกรม Winboard อีกรอบหนึ่ง Winboard คลิกเข้าไป จนเจอนี่นะครับ ที่เป็นรูปม้าเนี่ย ก็ดับเบิลคลิกใช้งานได้เลย ไม่ต้องติดตั้งอะไร ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ กดโอเคเลยนะฮะ ดูตามภาพเนี่ย กดโอเคได้เลยปุ๊บเข้าไปนะมันก็จะมาใช่ไหมครับ ก็จะมาแบบนี้ <coughs> ผมขอ ย่อลงไปแล้วกันนะ ให้เหลือน้อยๆอ่ะย่อลงไป <coughs> แบบนี้ครับ แล้วก็ เปิดให้หน่อยก็แล้วกัน โอเค ทีนี้ เราจะเปิดเกมยังไง ก็ไปที่ไฟล์ครับ ไฟล์ แล้วก็โหลดเกมนะครับ โหลดเกม <coughs> ก็ให้เราไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ที่เราแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมเมื่อกี้ผมลอง ยกตัวอย่างในการผมเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ ไปที่ BPC มันก็จะเปิดได้เฉพาะไฟล์ที่เป็น PGN อย่างถูกต้อง กดเข้าไปแล้วก็ Open นะครับ หน้าต่างที่เห็นนี่คืออะไร หน้าต่างที่เห็นนี่คือเกมของ payok ทั้งหมดเมื่อกี้นี่แหละครับที่เราโหลดมาเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างชื่อ BPC ตัวนี้มีอยู่ 26 เกม มันก็จะมาทั้งหมดเลย 26 เกมนะครับ BPC เจอใคร หรืออะไรยังไงเนี่ยก็จะมีบอกนะฮะ ผลแพ้ชนะคือ 0-1 นะครับ 0-1 หมายความว่าอย่างชื่อนี้เด็กดอย 8 เล่นกับ BPC 0-1 ก็คือว่า เด็กดอยคนนี้ชื่อแรกเนี่ยได้0คะแนน ในขณะที่ BPC ได้1ก็คือว่าฝ่ายหลังเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง นะฮะ อย่างถ้าเป็นอย่างเกมนี้เนี่ย1/2กับ1/2เนี่ย ก็คือเสมอกัน ทีนี้ยกตัวอย่างสักเกมหนึ่งแล้วเราชอบอยากดูเกมไหนแล้วก็ นะ double click ได้เลยครับ นั่น ตรงนี้จะขึ้นหน้าต่างมา tag นี่เราสามารถปิดไปก็ได้นะครับไม่จำเป็น สังเกตได้ว่าตอนนี้โปรแกรมมัน run อัตโนมัติเห็นไหมครับ มันเดินของมันโดยอัตโนมัติเลย เราสามารถสั่งให้มันหยุดได้โดยการคลิกที่ตัว P นะฮะ คลิกทีหนึ่ง แล้วกลับไปเริ่มใหม่ อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะกดนี่ก็ได้ กดเดินที่ละตาเนี่ยเราก็ดูวิวเกมอะไรยังไง เราเดินผิดพลาดตรงไหนหรือว่าแต้มไหนที่ เขาเล่นกันแล้วเราประทับใจเราดูเป็นแต้มๆไป ถ้าอยากให้กด auto อีกทีนึงก็คลิกที่ตัว C นะครับ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องกดตรงนี้ตลอดก็ได้เราอาจจะกดที่คีย์บอร์ดซ้ายขวาได้นะครับ เนี่ยจะเดินแบบรวดเร็วก็ได้ปุ๊บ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 นี่ได้หรือ ลูกกลิ้งนี่เมาส์นะครับสามารถที่จะหมุนได้หมุนขึ้นหมุนลงได้นะฮะ นั่น นะอยากจะเอาเร็วแบบไหน นะฮะหรืออะไรยังไงเนี่ยโอ้ย้อน replay ได้ตามสบาย โอเคเลยนะครับตรงนี้นี่ก็ ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้เปิด เกมจาก playok ได้เลยเป็น สุดยอดจริงครับ ในส่วนของโปรแกรมWinBoard เนี่ยก็จะมีลูกเล่นให้เราเล่นอีกครับซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเปิดอย่างเดียวนะครับมันสามารถที่จะเป็นคอมพิวเตอร์ มันมีสมองครับสามารถให้คอมพิวเตอร์ช่วยคิดได้แต่ก็อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับ ลองดูได้ รวมถึง การ สามารถที่จะเซฟเนี่ยเซฟภาพหน้าจอตรงนี้ได้เลย นะตารางอย่างเงี้ยอย่างเมื่อว่าเราเดิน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 กันแล้วเนี่ย ภาพนี้น่าสนใจนะจะไปโพสให้เพื่อนๆดูเนี่ย สามารถที่จะมากดที่ นี่ได้ครับ เดี๋ยวผมขอดูนะครับแป๊บหนึ่งนะผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่ค่อยได้ใช้บ่อย อ่ะ มาที่ไฟล์เนี่ยแล้วก็ Save Diagram คำว่า Save Diagram เนี่ยก็หมายความว่า เราจะเซฟรูปภาพนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างผมตั้งชื่อไว้แล้วว่า Diagram นะครับไปไว้ที่ Desktop ให้เพื่อนๆเห็นดู ไฟล์ตรงนี้จะเป็นสกุล bitmap BMP ช่างมัน ไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็กด save ไป ครับลองย่อไปดูที่หน้า Desktop สิเห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีรูปเมื่อกี้ที่เราเซฟไว้เนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย สามารถนำภาพเนี่ยไปโพสใน Facebook ได้อีกต่างหาก โอเคทีนี้ก็กลับมาที่ Winboard เหมือนเดิม โอเคนะครับเนี่ยระหว่างที่เราดูแล้วก็เนี่ยได้หรือ ดูเกมอื่น แค่ไปกดคลิก double click มันก็มาแล้วครับตรงนี้เราปิดไป นะครับ ดูออนไลน์ก็ได้หรือจะดู auto หรือจะคลิกเองเราก็กด P นะเพื่อที่จะเราจะเดินเองอะไรเองเนี่ยคลิกนี้หรือจะหมุนลูกกลิ้งนะฮะได้หมด โอเคครับผม มีตรงไหนติดขัดก็ต้องรบกวนเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ